สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ป้ะป๊าออกมา รับขบวนรถครับ หลังจากเมื่อวาน ได้เดินทางไป นะครับลงคะแนนที่เพชรบุรีครับ วันนี้กลับมาทำงานแล้วครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็นขบวนที่สองของวันนี้ครับ
ม่วง สี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ครับ
สวัสดีครับ
สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ดีครับ
ก็เป็นการไป มอบห่วงนะครับ เหมือนทุกวัน แล้วก็รับห่วง มานะครับ ก็ ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับ หลังจากเดินทางกลับมาทำงานต่อ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ การก่อสร้างรางคู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝนก็เริ่มนะ ลงเม็ดนะครับ นะครับ ท้องฟ้าสลัวสลัวสลับกับแสงแดดนะครับ แล้วก็มี ฝนโปรยลงมานิดนึง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ที่สถานีครับ